ตอนนี้เนี่ยเป็นภาคต่อจากตอนที่ผ่านๆมาค่ะก็
ที่เป็นตุ๊กตาเด็กอ่ะ
ค่ะ
เข้าไปอยู่ในลิฟต์ไง
ทีนี้เข้าไปในลิฟต์เหมือนกันค่ะแต่ว่าเข้าไปทั้งโลงศพเลย ลองจินตนาการว่าตัวเองถ้าตัวเองอยู่ในสภาพแบบนี้จะเป็นยังไง
คือเหมือนเขาเอาโลงขึ้นไปด้วย
เอาลงไปแล้วก็ออกหมดเจ้าหน้าที่ออกหมด
ทำทีไม่ทัน
ค่ะ เสร็จแล้วระหว่างที่ลิฟต์กำลัง เลื่อนขึ้นไป ออกไม่ได้ค่ะ โอ้ ตายเลย นี
โธ่
่
น่าสงสารโดนหลอก
ค่ะ
เขาไม่ผิดกฎหมายเหรอ
เยอะเลย ก็
ฮะ
นั่นสิคะ
ตายแล้วเล่นกันอย่างนี้
เวลาผ่านไปอาจจะเป็นเรื่องตลกแต่ตอนนั้นมันไม่ตลกนะใช่ไหมคะ
ค่ะ โอ้โหกลัวนะ
โอ้โหถ้าเป็นพี่อยู่นั้นพี่กรี๊ดเลยแตกหมดเลยพี่แตกหมด
ค่ะ เขาบอกว่าทุกคนกรี๊ดหมดเลยค่ะที่เขาถ่ายมา
เป็นฝ่ายชายมีกรี๊ดไหม
ฝ่ายชายกรี๊ดแล้วไปหลบหลังผู้หญิงด้วยค่ะที่มาเป็นคู่รักเนี่ยค่ะ
อ้าวเหรอคะ
เราจะต้องชำเลืองใช่ไหม
คือ
อืม
เราจะต้องชำเลือง
ตอนที่ยืนอยู่มันก็หวาด
ใช่ไหมฮะ
ผวาอยู่นะคะ
อืม
นี่ทำไมเอาโลงศพมาอยู่อย่างนี้
เพราะเรามากับโลงศพ
ค่ะ <laughs> โอ้
เอาเถอะ เอาเถอะ